ก็โอเคครับผมเพราะว่าผมนายซีนะครับเพราะว่าเกม War Thunder นะครับผมจะเป็น World ละ War Thunder นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า King Tiger นะครับผมหรือว่า Tiger สอง ของคุณนั่นเองนะครับ ก็คันนี้อย่างที่ผมบอกแต่แรกนะครับผมเพราะว่าไอ้คันนี้ผมได้มาตั้งแต่ชาติปางก่อนแล้วนะครับ <laughs> ก็คือแบบว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เล่นอยู่บนโน้ต อยู่บนเอ่ออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ขอยืมใช้ของเพื่อนอยู่นะครับผมนะ ก็อย่างที่เห็นว่าผมก็อัปเกรดหลายๆอย่างแล้วนะ ก็พยายามให้ เอ่อพวกเราเนี่ยแข็งแกร่งมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับผม เพราะว่า มันต้องมันจำเป็นต้องใช้อะนะครับ คือว่า อืม เพราะว่าเพราะว่าถ้าคุณไม่อัปเกรดไอ้ qualification เลยนะครับ มันก็จะทำให้พวกคุณอาจจะเสียเปรียบหลายๆอย่างนะครับ แต่ว่า qualification เนี่ยมันราคาค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะครับ ดังนั้นหลายคนก็ดูให้ดีด้วยกันนะครับ ว่าอะไร ควรอยู่หน้าอะไรควรอยู่หลังนะครับ เพราะว่าไอ้หมอนี่ค่อนข้างจะอืมมันต้องใช้ราคาแพงเหมือนกันนะครับ สำหรับเอ่อผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมก็ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเจอไอ้พวกไอ้ King Tiger ตั้งแต่เวลแรกเลยหรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับผมก็ เป็น เขาเรียกว่าเออเป็นระดับเวลระดับเลเวลไปนะครับผมครั้งนี้ผมสำหรับถ้าใครอยู่ทาง King Tiger แล้ว วันนี้คืนดีคุณอาจจะเจอ Leopard ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ก็โอเคให้คุณเห็นนะครับว่าตอนนี้ผมกำลังปั่นทางฝั่ง Panther อยู่นะครับ Panther A Panther G ไม่ต่างอะไรมากมายนะครับผมแค่ Panther A กับ Panther Panther A จะสีอารมณ์ อารมณ์สีสีในป่านะครับ ส่วนทาง Panther G คือคันนี้นะครับ เอ้ย Panther A นะครับ Panther A Panther Panther D นะ Panther D กับ Panther A นะครับ Panther D นี่ก็ เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรไม่มีความแตกต่างอะไร ส่วน อันนี้คือ Panther A นะครับ แต่ว่าเรายังไม่พูดถึงนะครับ แต่แค่เปลี่ยนแค่สีเฉยให้ผมบอกไปแค่นี้เฉยนะครับว่า เอ่อ A กับ G ไม่มีความแตกต่างดังนั้นก็คงไม่ต้อง เอ่อรีวิวอะไรมากมายนะครับแค่แค่มีเพิ่มอะไรบ้างเล็กน้อย ก็เหมือน Tiger เอช วัน กับ Tiger E นะครับ แค่นี้เอง โอเค เรามาพูดถึงทาง Tiger สอง กันบ้างดีกว่านะครับ Tiger สอง P นะครับ ชื่อเต็มนี้ Panzer Kampfwagen หก Offen B วงเล็บ P นะครับผม P ไม่แน่ใจว่าผมมันมันย่อมาจากอะไรไม่รู้ แต่ว่าที่แน่มันต้องย่อมาจากอะไรที่มันระบบ ปฏิบัติการของเขานะครับผมก็โอเคไอหมอนี่ผมก็อัปเกรดเกือบจนถึงเกือบสูงสุดละอืมอย่างที่เห็นนะครับผมก็เอาที่เอาที่จำเป็นออกไปเอาที่จำเป็นมาก่อนนะครับ ผมตอนผมตัวนะถ้าคุณเพิ่งเล่นใหม่อ่ะเอานี่อย่างแรกก่อนนะอย่าเพิ่งเอานี่นะเอานี่อย่างแรกก่อนเลยเพราะว่าสิ่งนี้สำคัญมากถ้าคุณโดนโจมตีแล้วมันซ่อมไม่ได้เลยนะครับถ้าคุณไม่อัปเกรดไอ้ที่นี่ก่อนเลยกันนะโอเคนะก็โอเค มาพูดถึงเรื่องมันดีกว่านะครับผมก็อย่างที่เห็นก็คือว่ามันอยู่ใน rank rank สี่นะครับผม rank สี่ก็ อยู่น้ำหนักสุทธิอยู่ที่หกสิบแปดตันหนักมากๆเลยนะครับ Engine Power อยู่ที่หกร้อยสี่สิบเก้า เอช พี ที่ สามพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วมากๆนะครับ เหมือนเราขับรถธรรมดาในเมืองเลยนะครับ แล้วก็การหมุนความเร็วในการหมุน ป้อมปืนนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด องศาต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ ด้าน ตัว เกราะของมันนะครับผมด้านหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบข้างด้านข้างแปดสิบ ข้างหลังแปดสิบมิลลิเมตรนะครับผมความความหนาของเกราะ ส่วนทางด้านบนนี้ข้างหน้าหนึ่งร้อยข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาแปดสิบนะครับ ส่วนข้างบนข้างบนตรงนี้อยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับผมแต่ก็เป็นช้อยที่ดีถ้าถ้าใครถ้าใครกะจะยิงมันนะครับ โอเค แล้วก็การเจาะเกราะนะครับผม ถ้าระยะที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตรนะครับผมเจาะเกราะอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบสองมิลลิเมตร แต่ถ้าอยู่ห้าร้อยเจาะเกราะอยู่ที่สองร้อย สองร้อยสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งพัน อยู่ที่สองร้อยสี่มิลลิเมตรถือว่าไม่มีความแตกต่างกันมากมายนะครับ ก็ถือว่าดีมากแต่ว่าเนื่องจากกระสุนแม่งโคตรใหญ่มากก็คือแปดสิบแปดมิลลิเมตรนะครับคือไอ้เหี้ยกระบอกเนี่ยใหญ่มากใหญ่จริงๆก็ จุดอ่อนของมันนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกใน Facebook แล้วว่า ว่าถังว่ารังเก็บกระสุนมันอยู่รอบๆมันเลยนะครับรังเก็บกระสุนมันนี่อยู่ทางซ้ายและขวา นะครับสิ่งที่ผมมองว่าโอ้ my god จริงๆคือตรงนี้นะครับรังกระสุนอยู่ข้างหลังตรงนี้เลย <laughs> นะครับคือแบบว่าถ้าคุณหันข้างให้มันเนี่ย คือคุณมีสิทธิ์ตายได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่า ด้านข้างตรงเนี้ยมันเกาะแค่แปดสิบแล้วก็มีพื้นที่โจมตีเยอะมากและก็ค่อนข้างจะที่ มันไม่มีการเบี่ยงเบนมากเลยคืออย่างที่คุณเห็นว่ามันถ้าจะให้ยิงนะกรุณาหันหน้าเข้าดีกว่าอย่าเอาข้างเข้าถ้าข้างเข้าปั๊บเนี่ย คือบุ้ม คือบึ้มจริงๆอ่ะ คือแบบว่าตรงเนี้ยโอ้คือจริงๆนะผมโอ้ my god ตรงนี้มากๆอ่ะถ้าถ้ามันยิงเข้านะโหชิบหายมากอ่ะเอาจริงๆนะครับ คือมันโอ้ my god จริงๆอ่ะ อืมอย่างที่เห็นนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะมีจุดอ่อนอยู่พอสมควรนะครับสำหรับไอหมอนี่ แต่ถ้าการเจาะเกราะถือว่าถือว่าสุดยอด แต่ว่ามันสู้ทาง Panther A ไม่ Panther ไม่ทาง Panther ไม่ได้เลย ในขณะเดียวกันเพนทาง Panther นี่ ความไวที่สูงสุดแล้วมั้งในบรรดาทั้งหมดนะครับผม ห้าสิบห้า กิโลเมตร แต่ว่า ถ้าใครมาฝั่งเนี้ยจะเห็นว่า จะเห็นว่าไอทาง Panther นะครับ Leopard เนี่ยจะดีกว่าเยอะนะครับ โอเค ครั้งนี้เราเนื่องจากว่าผมยังไม่ค่อยจะมั่นใจเรื่องทางเน็ตเท่าไหร่นะครับ ผมต้องขออนุญาตใช้ Replay นะครับ เพราะ Replay นี้ผมมั่นใจว่าผมสุดยอด <laughs> นะครับ ก็ฆ่าได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ไม่รู้ว่า เออจะทำให้คุณพอใจมากหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมระหว่างทางผมก็จะอธิบายเรื่อยๆว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อ่าโอเค คือผมอยากบอกว่าไอ้หมอเนี่ยมัน ก็คือว่าถึงแม้ว่ามันจะเร็วก็ตามแต่ว่าคุณต้องอัปเกรดถ้าอัปเกรดปั๊บอะมันจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเล็กน้อยมากๆการการหมุนเนี่ยคุณก็ต้องอัปเกรดขึ้นหลายๆอย่างผมมาเริ่มแรกอะมันจะช้ามากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือมันไม่มี ปืนเอาไว้ต่อสู้กับอากาศยานทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆ โอเคผมมาแล้วนะครับนี่ก็เป็น Tiger ของผมนะครับ Tiger เอ่อที่ผมเล่นมาใน Replay นี้นะครับแต่ว่าทำไมมุมมันแปลกๆวะเดี๋ยวขอดูนะ อ๋อโอเคมุมนี้ได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า เอ่อกับผมนี่ต้องมาทางฝั่งขวานะครับเพราะว่าผมถนัดทางขวามากกว่า โอเคเนื่องจากว่าไอหมอเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่า เอ่อไม่ค่อย ไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามัน มันซ่อมนานมากๆสำหรับไอหมอนี่ถ้าความเห็นของผมนะคือมันซ่อมนานมากซ่อมนานแบบจริงๆจังอุ๊บไหนมา นี่ก็ผมก็โดนยิงไปแล้วทางด้านหน้านะครับผม เสียคนไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะครับผมผมก็ยังพอโอเคถูๆไปไถไปได้ พอรอดอยู่พอรอดอยู่ มาแล้ว อันนี้ผมก็มารอซ่อมนะครับผมมาซ่อม ตรงไหนบ้าง มุมนี้ อ๋อ โอเคเดี๋ยวผม เอามุมนี้ดีกว่าเนี่ยมาละ ก็นี้ที่ผมก็เริ่มคิวได้ตัวหนึ่งนะครับ เสร็จไปตัวหนึ่ง ทำไมเขาไม่แจ้งเลยวะ เสือเขาว่าเขายังไม่แจ้งอะไรมากมายนะครับยังไม่แจ้งนี่ก็ผมก็คิวไปได้ตัวหนึ่งแล้วนี่สังเกตข้างล่างได้ให้ดีนะครับ อันนี้ผมก็รู้สึกได้ว่ามีศัตรูอยู่ทางทางนั้นอ่ะ ก็เลยยิงไปก่อน แต่ว่านั่นทางนั้นก็เป็น Tiger Tiger สองเหมือนกัน Tiger สอง P แล้วเขาก็ไม่เห็นผมด้วย แล้วผมก็ยิงไม่ค่อยเข้า แล้วก็ผมต้อง reload นานหน่อย เพราะว่าผมเสียเสียลูกลูกทีมไปเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ผมก็ยังไม่เห็นแต่ว่าผมเห็นคนหนึ่งอยู่ตรงนู้น แล้วว่าผมใช้เครื่องบินไปก่อนในการโจมตี จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่าพวกเราก็เรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ control control ตาม point ต่างๆตัวที่สวยงามแล้วก็พลาดโดนต้นไม้ แล้วก็ผมเห็นผมก็เห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆมัน เนี่ยครับมาแล้ว เค วี มี เค วี นะครับ แต่ว่าทำไมไม่รู้ทำไมมันไม่โชว์วะ แปลกวะ ทำไมมันไม่โชว์วะ น่าโชว์ดิ เราก็จะเห็นว่าไอ เห็นว่าเวลาเวลาเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเร็วๆมันมันทันนะครับ แต่พอเราหมุนปั๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยทันแล้ว แล้วก็ไม่มีต่อปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ หรือว่าปืนปืนกลเอาไว้เอาไว้ต่อสู้แบบแบบว่าเออเอาไว้ ยิงเล่นๆก็ได้ หรือว่ายิงกันพวกเครื่องบินก็ได้มันนี่ไม่มีเลยนะครับ เอาจริงๆจังไม่มีเลย ดังนั้นถ้าใคร ดังนั้นในประวัติศาสตร์จึงต้องมีเออเขาเรียกว่านะหน่วย หน่วยรถถังไอ้หน่วยหน่วยเครื่องบินคอยช่วยคอยช่วยอยู่ข้างบนนะครับ ไม่งั้นนะไม่รอด เพราะว่ามัน มันมันตายแน่นอนนะถ้าไม่มีใครช่วยอยู่อยู่บนทางอากาศยานนะครับ นี่คือประวัติศาสตร์ของมันที่ค่อนข้างจะ เอ่อมา มันน่าค่อนข้างจะเป็นเรื่องจริงนะครับ ก็อย่างทุกท่านที่เห็นนะครับ ว่าอะไรผมก็เนื่องจากว่าผมลูกทีมผมตายเกือบหมดเลยเอาจริงๆจังนะครับ เลยต้องใช้วิธีการนี้คือซ่อนซ่อน ซ่อนตามพุ่มไม้แล้วก็ยิงก็ยิงนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าลูกลูกทีมผมนี่ มีมีเจ็บอย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็ใช้วิธีการนี้คือซ่อนแล้วยิงซ่อนแล้วยิงเท่านั้นแหละ นี่ก็เก็บได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เก็บ Tiger สองทีได้ นี่ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามานะครับ เพราะว่าเราคุมเลนนี้อยู่ อันนี้ ไอ้ เค วี สอง นะครับ ผมยิงสูงไปหน่อย จริงๆผมต้องควรยิงต่ำนะครับ เพราะว่าไอ้พวกรังกระสุนมันอยู่ข้างล่างไง แล้วก็พลาดไปแล้ว ได้อีกตัวนะครับผม เก็บไอ้ เค วี เค วี สอง ได้ ก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ผมว่าบอกตรงๆว่า เอ่อ แฮปปี้มาก เก็บ เค วี ได้ ผมก็ทำได้แค่ยิงธรรมดาไปนะครับ ก็คือว่าตอนนี้คือได้แต่คอนนั่งนั่งอยู่ตรงนี้อย่างเดียว เพราะว่าออกไปปั๊บคือผมตายแน่ๆ ก็เลยต้องใช้วิธีการนี้นะครับ เป็นวิธีการอีกแบบหนึ่งในการ แต่ว่ามันเรียกว่าแคมปิ้งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าแคมป์เนี่ย มันก็ต้องรู้ยุทธศาสตร์หน่อยนะว่าแคมป์ตรงไหนควรดี ตรงไหนดี ตรงไหนไม่ดีนะครับ อ่า ไอ้ข้างบนเป็นอะไรเนี่ย ไอ้ข้างบนเป็นอะไรเนี่ย แต่ว่าแมตช์นี้ใกล้จบแล้ว จะเห็นว่าผมยิงเข้าตลอดนะครับผม เข้าตลอด ตัว อันนี้ก็ซ่อมอย่างเดียวนะครับผม ซ่อม เนื่องจากว่าทางไอ้ตะตีตีตะขาบทางซ้ายพังนะครับ ไม่รู้โดนโดนอะไรยิง <laughs> แต่ว่าเนื่องจากว่าก็ชนะแล้วอะเอาจริงๆนะครับ มันพวกมันก็เริ่มที่ว่าใช้วิธีการซุยซ้ายอย่างเดียวคือว่า เออ แบบบุกตลอดเลยอะนะครับ ที่ผมชอบแมตช์อย่างนี้นะ ตรงที่ว่าผมไม่ไม่ตายเลยนะครับ จะทำให้คุณทุกคนเห็นชัดมากที่สุด ว่านี่แบบว่าครองชีพยังไงยังไงให้ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ตายนะครับ ต้องขออภัยจริงๆที่ผมต้องใช้ replay นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ replay ปั๊บเนี่ย คุณเอ่อผมอาจจะไม่สามารถเล่นได้นะครับ ไม่รู้ว่ามันยังเสถียรหรือเปล่า ผมเลยต้องใช้วิธีการนี้ต่อไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็ต่อไปนี่ถ้าเจออีกทีก็คือไม่น่าจะเป็น Panther F เลย เพราะว่า Panther F นี่ก็ค่อนข้างจะมีความแตกต่างหน่อย Panther Panther F ไอ Panther F นะครับ นี่แบบนี้ เหมือนกล่องสี่เหลี่ยมไม่รู้ว่ะ <laughs> นะครับผม Panther G นี่จะไม่มีการแคสนะครับผม Panther G A และ G ด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างจะเหมือนกันมาก ค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับแค่เปลี่ยนแค่ตรงข้างบน การจอดเกาะก็พอๆกันนะครับ แล้วก็ F แล้วก็ Panther สอง แล้วก็ Leopard นะครับ ส่วนทางฝั่งนี้ผมก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างผมก็จะทำนะครับ โอเคนะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าก็เป็นไทยเป็น Panther F เลยนะกันนะครับผม โอเค เจอกันครับผม อ้อ อีกเรื่องนึงเสือกเกือบเกือบไปละ ก็หลายท่านนี่มีถามว่า เออ ไอรถถังพาม Panther ก็ถือว่าสวยดีนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าถ้าใครอยากได้รายละเอียดที่มันมากกว่านี้ ผมคิดว่าน่าควรลองลอง search หาดู เพราะรู้สึกว่าผมจำได้ว่ามีคนรีวิวไอ้พวกนี้อยู่นะครับผม ตอนนี้channel ผมนี้มันจะกลายเป็นพวกรีวิวแล้ว แล้วก็จะกลายเป็นพวกผสมผสานนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันก็ไปเรื่อยๆอ่ะ ผมชอบเกมไหนผมก็ cast เกม cast cast แบบนั้นไปนะครับ โอเคนะ ผมไม่ต้องการไม่มีความคิดที่ว่าจะไปแย่งอะไรของเขานะครับ ก็คือว่าผมชอบเกมไหนผมก็ cast เกมนั้นนะครับ โอเคนะ ก็เป็น เป็นข้อตกลง เอ้ย เป็นข้อความเข้าใจกันนะครับ โอเค เจอกันครับผม